สวัสดีค่ะ พบกับครูหนิงนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาสำหรับวันนี้นะคะ ครูหนิงจะมาให้ความรู้นักเรียนนะคะ ในหัวข้อเรื่องการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงและสถานการณ์เสี่ยงค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ความจำเป็นนะคะในการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงแล้วก็สถานการณ์เสี่ยงเนี่ยพฤติกรรมเสี่ยงเนี่ยเป็นการกระทำนะคะของบุคคลที่มีโอกาสที่ทำให้เกิดอันตรายนะคะ ต่อตนเองหรือผู้อื่น เช่น การขับรถเร็วนะคะการเมาแล้วขับค่ะ เป็นพฤติกรรมเสี่ยงที่ต่อการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ การอยู่กับเพศตรงข้ามในที่ลับตานะคะ การสัมผัสร่างกายเป็นพฤติกรรมเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพฤติกรรมเสี่ยงเนี่ย และสถานการณ์เสี่ยงมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกก็เลยก็คือเรื่องของการมั่วสุมค่ะ การมั่วสุมเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นหลายอย่างนะคะ อย่างแรกก็คือเรื่องของการมั่วสุมเรื่องของการเสพสารเสพติดนั่นเองค่ะวิธีการป้องกันนะคะ อย่างแรกก็คือไม่หลงเชื่อคำชักชวนของเพื่อนค่ะ เมื่อเพื่อนชวนไปลองทดลองเสพสารเสพติด เช่น พวกบุหรี่นะคะ หรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ เพราะเป็นบ่อเกิดของการติดสารเสพติดที่เป็นอันตรายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างที่สองค่ะ ก็คือรู้จักหลีกเลี่ยงการคบหาคนที่ติดสารเสพติดนะคะ เพราะอาจจะชักนำให้เราเนี่ยใช้สารเสพติดได้นั่นเองค่ะ อย่างที่สามก็คือไม่หลงเชื่อคนแปลกหน้าที่เขามาพูดคุยกับเรานะคะ อย่างที่สี่ก็คือไม่ทดลองเสพสารเสพติด เพราะว่าอาจทำให้เราเกิดการติดได้ค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่นะคะที่ได้ทดลองเสพครั้งแรกเนี่ยก็มักจะติดใจแล้วก็ใช้สารเสพติดต่อไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ การมั่วสุมอย่างที่สองก็คือการมั่วสุมเล่นเกมคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะวิธีการหลีกเลี่ยงก็ง่ายมากเลยค่ะ อย่างแรกก็คือหลีกเลี่ยงการเล่นเกมคอมพิวเตอร์นะคะ ในร้านอินเทอร์เน็ตที่มีกลุ่มวัยรุ่นมามั่วสุมกันค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาอาชญากรรม แล้วก็ เกิดการติดสารเสพติดได้นั่นเองค่ะ อย่างที่สองก็คือไม่ออกนอกโรงเรียนเพื่อไปเล่นเกมในช่วงเวลาเรียน และอย่างที่สามก็คือใช้กิจกรรมนะคะ ในช่วงเวลาว่างนะคะ เช่นการเล่นกีฬาหรือว่าการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะก็เป็นการมั่วสุมในเรื่องเพศค่ะ วิธีการหลีกเลี่ยงนะคะก็คือต้องไม่สัมผัสร่างกายกันค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นการไม่สุภาพนั่นเองนะคะ อย่างที่สองก็คือ ไม่อยู่ในที่ระโหฐานตามลำพังค่ะ อย่างที่สามก็คือไม่ดูสื่อที่ยั่วยุอารมณ์ทางเพศนะคะ กับผู้อื่นค่ะ และอย่างที่สี่ก็คือไม่เสพของมึนเมาหรือเสพสารเสพติดนั่นเองค่ะ เพราะว่าของพวกนี้นะคะสามารถให้เราเนี่ยเกิดการมั่วสุมทางเพศได้ค่ะ ต่อไปค่ะก็เป็นเรื่องของการมั่วสุมแบบยกพวกตีกัน วิธีการหลีกเลี่ยงป้องกันนะคะ ไม่ยากเลยก็คือเราก็ต้องไม่ไปเข้าร่วมกลุ่มกับเพื่อนที่มีแนวโน้มนะคะ รวมตัวเพื่อยกพวกตีกันหรือทะเลาะวิวาทกับกลุ่มอื่นนั่นเองค่ะง่ายมากเลย และก็ต่อไปค่ะเรื่องของการมั่วสุมในที่สาธารณะค่ะ ก็คือ เราจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ไปรวมกลุ่มกับเพื่อนที่แบบ ไม่ไปทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราดูต่อก็คือเรื่องของการมั่วสุมในห้องน้ำของโรงเรียน วิธีการหลีกเลี่ยงนะคะ เราก็จะต้องไม่ไปเข้าร่วมกลุ่มกับเพื่อนที่มีพฤติกรรมที่ผิดๆค่ะ โดยใช้เวลาว่างเนี่ยเข้าห้องสมุดหรือว่าเล่นกีฬาแทนนะคะนักเรียน และอีกอย่างหนึ่งก็คือการมั่วสุมตามงานต่างๆค่ะ วิธีการหลีกเลี่ยงก็ ไม่ไปรวมกลุ่มกับเพื่อนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงนะคะ ต่อการทำผิดกฎหมายนะคะ ถ้ามีความจำเป็นต้องไปร่วมงานต่างๆ ก็ควรไปกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาทค่ะ การทะเลาะวิวาทในกลุ่มเพื่อนเนี่ยก็จะมีสาเหตุนะคะ มาจากหลายสาเหตุเลย อย่างแรกก็คือความคิดเห็นที่ขัดแย้งกัน เกิดการกระทบกระทั่งกันโดยทั้งแบบเจตนาแล้วก็ไม่เจตนานะคะ แล้วก็การเล่นกีฬาที่ใช้ความรุนแรงต่อกันก็ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันได้ ต่อไปค่ะก็คือการ ขัดผลประโยชน์กันบางอย่างนะคะ แล้วก็มีเรื่องขัดใจกันหยอกล้อหรือว่าแกล้งกันแรงเกินไปนะคะ อันนี้ก็คือสาเหตุของการทะเลาะวิวาทนั่นเองค่ะ ส่วนผลกระทบที่จะตามมาจากการทะเลาะวิวาทนะคะ อย่างแรกเลยก็คือทำให้เกิดความบาดหมาง แล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเลิกคบหากันได้ค่ะ อย่างที่สองก็คือการทำให้เกิดการทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ หรือบางรายอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ อย่างที่สามก็คือผู้ปกครองเนี่ยจะต้องได้รับความเดือดร้อนและตนเองก็ได้รับความเดือดร้อนไปด้วยค่ะ อย่างที่สี่ก็คืออาจมีการดึงคนนอกเนี่ยเข้ามาร่วมทะเลาะวิวาทด้วยนั่นเองค่ะ วิธีการหลีกเลี่ยงของการทะเลาะวิวาทเนี่ยง่ายมากเลยก็คือคบเพื่อนที่ดีนะคะ ไม่ชวนกันไปทะเลาะวิวาทกับผู้อื่น แล้วก็ฝึกสมาธิให้ตนเองเนี่ยเป็นคนที่ใจเย็นนะคะ มีสตินะคะ อดทนแล้วก็อดกลั้นค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูการเข้าไปในแหล่งอบายมุขค่ะ แหล่งอบายมุขในที่นี้ก็จะหมายถึงสถานที่ที่นำไปสู่ความชั่วนะคะ ความทุกข์หรือว่าความเสื่อม ซึ่งในทางพุทธศาสนาเนี่ยได้กำหนดอบายมุขไว้หกประการนะคะ ดังนี้เลยค่ะ อย่างแรกเลยก็เรื่องของการดื่มสุรานั่นเองค่ะ อย่างที่สองก็คือการเที่ยวกลางคืน อย่างที่สามก็คือการดูการละเล่น อย่างที่สี่ก็คือการเล่นการพนัน อย่างที่ห้าก็คือการคบคนชั่วเป็นมิตร และอย่างที่หกก็คือความเกลียดค้านค่ะ อันนี้ก็คืออบายมุขหกประการนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหลีกเลี่ยงกันบ้าง เราจะต้องมีการหลีกเลี่ยงอบายมุขพวกนั้นอย่างไร อย่างแรกก็คือไม่หลงเชื่อคำชักชวนของเพื่อนที่ชักชวนให้เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขต่างๆนะคะ อย่างที่สองก็คือรู้จักปฏิเสธแล้วก็ต่อรองอย่างเหมาะสมนั่นเอง อย่างที่สามก็คือการใช้เวลาว่างนะคะ ให้เป็นประโยชน์ในการทำกิจกรรมอื่นๆที่สนใจ เช่นพวกการเล่นดนตรี การวาดรูป การเล่นกีฬานั่นเองค่ะ อย่างที่สี่ก็คือการเลือกคบเพื่อนที่ดีค่ะ ไม่มั่วสุมกันในทางที่ผิด อย่างที่ห้านะคะ หากมีปัญหานะคะ ความเครียดเนี่ย ควรปรึกษาคนในครอบครัว คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือไม่ก็คุณครูก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ ก็คือเรื่องของการแข่งรถจักรยานยนต์บนท้องถนนนะคะ จากข้อมูลสถิติเนี่ยก็จะมีปัญหามากมายนะคะ การที่เด็กๆเนี่ยไปแข่งรถบนท้องถนนเนี่ยก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุมากนะคะ พฤติกรรมเสี่ยงที่สำคัญทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนก็คือการขับรถในขณะที่เรามึนเมาค่ะ ซึ่งรถจักรยานยนต์เนี่ยเป็นพาหนะที่ประสบอุบัติเหตุบนถนนเนี่ยมากที่สุดนะคะ โดยเฉพาะการแข่งขันรถจักรยานยนต์เป็นสาเหตุที่ทำให้วัยรุ่นเนี่ยใช้ท้องถนนเป็นสถานที่แข่งของรถจักรยานยนต์เลยนะคะ สาเหตุที่ทำให้วัยรุ่นเนี่ยต้องใช้ท้องถนนเป็นสถานที่แข่งรถจักรยานยนต์เนี่ยก็จะมีดังนี้เลยค่ะ วัยรุ่นเนี่ยชอบความเร็ว ความแรงนะคะ แล้วก็ต้องการแสดงความสามารถให้คนอื่นเห็นนั่นเองค่ะ อย่างที่สองก็คือวัยรุ่นเนี่ยก็จะมีความคึกคะนองนะคะ ชอบความตื่นเต้น ความท้าทาย ขาด ขาดความสำนึกในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ต้องการเอาชนะด้วยค่ะ ต่อไปก็คืออิทธิพลของเพื่อนที่ได้ชักชวนกันมานะคะ หรือเป็นตัวอย่างให้เห็นค่ะ แล้วก็ต้องการเป็นแบบอย่างนะคะ เพื่อนจึงเลียนแบบนั่นเองค่ะ ต่อไปก็คืออิทธิพลของโฆษณานะคะ ขายรถจักรยานยนต์ที่ใช้ความเร็วแล้วก็ความแรงค่ะ ตลอดจนผู้โฆษณาสินค้าเป็นบุคคลที่วัยรุ่นเนี่ยชื่นชอบนั่นเองค่ะ และอย่างสุดท้ายก็คือต้องการหาจุดเด่นให้แก่ตนเองค่ะ จึงคิดว่าการขับขี่จักรยานยนต์เนี่ยเป็น จุดที่เด่นมากเลยค่ะ วิธีการหลีกเลี่ยงนะคะ ง่ายเลยค่ะ ก็คือต้องไม่เข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มีการแข่งขันรถจักรยานยนต์นะคะ เพราะเสี่ยงต่อการเข้าร่วมการแข่งขันค่ะ แล้วก็อาจนำไปสู่ การเกี่ยวข้องกับสารเสพติดได้ด้วยค่ะ อย่างที่สองก็คือคิดพิจารณาให้ละเอียดนะคะ ก่อนการตัดสินใจทำนะคะ สิ่งใดเนี่ยตามคำชักชวนของเพื่อนนะคะ เราควรจะรู้จักการปฏิเสธแล้วก็การต่อรองด้วยนะคะ อย่างที่สามก็คือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ เช่นพวกการเล่นดนตรีเล่นกีฬานะคะ หรือไม่ก็ไปอ่านหนังสือก็ได้ค่ะ และสุดท้ายก็คือหากเรามีปัญหานะคะ หรือว่าความเครียดเนี่ย ก็ให้ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ครูอาจารย์ หรือว่าเพื่อที่เราจะได้ช่วยกันเนี่ยหาทางออกที่ดีที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะ ก็คือการเข้าไปอยู่ในฝูงชน การเข้าไปอยู่ในฝูงชนเนี่ยมีหลายสถานการณ์นะคะ เช่นการประชุม หรือว่าการชุมนุมประท้วงนะคะ ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยอาจเกิดความไม่ปลอดภัย เช่นการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ประท้วงนั่นเองค่ะ วิธีการหลีกเลี่ยงก็คือควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในฝูงชนนะคะ หรือว่าถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยก็ควรจะอยู่ภายนอกของกลุ่มนะคะ ไม่ควรเข้าไปอยู่ส่วนกลางของฝูงชน เพราะว่าถ้าเวลาเกิดเหตุแล้วเนี่ย เอ่อ ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจ ก็จะหนีออกมาลำบากนะคะ หรืออาจจะถูกเบียดเสียดให้หกล้มถูกเหยียบจนถึงแก่ชีวิตก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นกระบวนการป้องกันแล้วก็หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงแล้วก็สถานการณ์เสี่ยงนะคะ เราจะมีกระบวนการดังนี้นะคะ ก็คืออย่างแรกก็คือกระบวนการคิดนะคะ กระบวนการคิดก็หมายถึงระบบการคิดนะคะสำหรับการดำรงชีวิตในสังคมที่สำคัญ การใช้เหตุผลนะคะ อย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะสม แล้วก็ตัดสินใจนะคะ อย่างมีเป้าหมายที่ดีในแต่ละสถานการณ์ของชีวิตค่ะ ซึ่งกระบวนการคิดเนี่ยสามารถนะคะดำเนินการตามลำดับขั้นดังนี้เลยค่ะ อย่างแรกก็คือคิดวิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหา อย่างที่สองก็คือการรวบรวมข้อมูลแล้วก็หาทางเลือกให้แก่ปัญหานั่นเอง อย่างที่สามก็คือการตัดสินใจเลือกวิธีการแก้ไขปัญหาที่พิจารณาแล้วว่าดีที่สุด อย่างที่สี่ก็คือลงมือแก้ไขปัญหาตามวิธีที่เราเลือกนะคะ แล้วก็ตรวจสอบผลมาเป็นระยะแล้วค่ะ อย่างที่ห้าก็คือการสรุปแล้วก็ประเมินผลการแก้ไขนะคะ เพื่อนำไปใช้ในการแก้ปัญหาครั้งต่อไปนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของทักษะชีวิตค่ะ ทักษะชีวิตก็หมายถึงความสามารถทางสติปัญญานะคะ ที่ทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องใช้ในการเผชิญสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสามารถพัฒนาขึ้นได้ด้วยโดยการฝึกนะคะ แล้วก็การกระทำซ้ำๆจนเป็นนิสัยนั่นเองค่ะ อันนี้คือทักษะชีวิตนั่นเองนะคะ ต่อไปก็เรื่องของการคาดคะเนค่ะ การคาดคะเนเนี่ยก็จะหมายถึงการคาดการณ์ล่วงหน้านะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคาดคะเนแล้วเนี่ย เอ่อ ว่าจะเป็นการเสี่ยงนะคะ ต่ออันตรายแล้วก็ความไม่ปลอดภัยเนี่ย เราก็ควรจะต้องมีการหลีกเลี่ยงนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของการต่อรองค่ะ การต่อรองก็หมายถึงการเจรจานะคะ เพื่อให้สถานการณ์ที่คับขันเนี่ยมันดีขึ้น หรือการเจรจาเพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่เสี่ยงนั่นเองค่ะ อย่างที่ห้าก็คือการปฏิเสธค่ะ การปฏิเสธเนี่ยเป็นทักษะที่สำคัญในการเอาตัวรอดนะคะ หรือว่าหลีกเลี่ยงต่อสถานการณ์ที่เลวร้ายที่จะเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย ทักษะการปฏิเสธเนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะคะ ที่พบในชีวิตประจำวัน เช่น การปฏิเสธการใช้สารเสพติด การปฏิเสธที่จะการเล่นการพนันนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ครูก็ได้มีแบบทดสอบท้ายบทเรียนมาฝากนักเรียนด้วยค่ะ ข้อที่หนึ่ง บุคคลในวัยใดที่มีโอกาสเกิดพฤติกรรมเสี่ยงมากที่สุด เอ๊ะ วัยใดนอ คำตอบก็คือกอไก่ค่ะ วัยรุ่นค่ะ วัยรุ่นมีพฤติกรรมเสี่ยงมากที่สุดนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อสองถามว่า บุคคลใดตกอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงมากที่สุด คำตอบก็คือข้อขอไข่ค่ะ ฟ้าเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว อันนี้ก็จะตกอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงได้ง่ายนะคะนักเรียน ต่อไปข้อสามค่ะ พฤติกรรมเสี่ยงหมายถึงอะไร เอ๊ะ หมายถึงข้อ งองูค่ะ พฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการดำเนินชีวิตนะคะ สูญเสียหน้าที่พิการหรือว่าเสียชีวิตนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ข้อสี่ก็คือข้อใดคือประโยชน์ของการสังสรรค์ เอ คำตอบก็คือข้ององูค่ะ แลกเปลี่ยนความรู้ทัศนคติและประสบการณ์ระหว่างกันนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า คำถามถามว่าคำว่ามั่วสุมหมายความว่าอย่างไร คำตอบก็คือข้อคอควายค่ะ การชุมนุมกันเพื่อกระทำการในทางที่ไม่ดีนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่ามั่วสุมค่ะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ คำว่าคิดก่อนทำ คิดก่อนพูด เป็นทักษะใด คำตอบก็คือข้ององูค่ะ ทักษะการคิด ตัดสินใจ และก็แก้ปัญหานะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อที่เจ็ดถามว่า การมั่วสุมเสพสารเสพติดย่อมก่อให้เกิดผลกระทบในด้านต่างๆ ยกเว้นข้อใด คำตอบก็คือข้อกอไก่ค่ะ ได้เพื่อนใหม่ค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำถามข้อที่แปดกันค่ะ ข้อที่แปดถามว่า ในการเลือกที่นั่งรถโดยสารประจำทาง ที่นั่งตำแหน่งใดไม่ปลอดภัยที่สุด คำตอบคือ ขอควายค่ะ นั่งด้านหลังของตัวรถ อันนี้จะไม่ปลอดภัยนะคะนักเรียน อย่าไปนั่งนะ ต่อไปข้อที่เก้า ข้อใดไม่ใช่ผลกระทบของการมั่วสุมเล่นเกมคอมพิวเตอร์ คำตอบก็คือข้อ กอไก่ค่ะ เป็นไข้ อันนี้ไม่ใช่ผลกระทบนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบ บุคคลใดที่มีอิทธิพลต่อวัยรุ่นมากที่สุด คำตอบก็คือ ขอไข่ค่ะ เพื่อนนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงแล้วก็สถานการณ์เสี่ยงนะคะ นักเรียนสามารถนำกระบวนการป้องกันการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงแล้วก็สถานการณ์เสี่ยงเนี่ยไปใช้กับตนเองได้นะคะ เพราะว่ามันจะต้องมีการคิดนะคะ ทักษะชีวิต การคาดคะเน การต่อรอง แล้วก็การปฏิเสธเนี่ย พวกนี้นักเรียนสามารถนำไปใช้ให้กับตนเองเนี่ยเพื่อให้เกิดประโยชน์นะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้หลีกเลี่ยงจากพฤติกรรมเสี่ยง แล้วก็สถานการณ์เสี่ยงได้นะคะ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ